คณะวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ และมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ค้นพบยีสต์สกุลใหม่ของโลกหนึ่งสกุล และยีสต์ชนิดใหม่ของโลกสองชนิด จากผิวใบสับปะรด ซึ่งเก็บตัวอย่างที่อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง และอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ภายใต้โครงการเหมืองข้อมูล และคลังทรัพยากรจุลินทรีย์ เพื่อการใช้ประโยชน์ในอุตสาหกรรมการเกษตรและอาหาร โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นันทนาศรีสุขภาควิชาจุลวิทยาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นหัวหน้าโครงการ และศาสตราจารย์ดอกเตอร์สาวิตรีลิ่มทองภาควิชาจุลชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นที่ปรึกษาโครงการ ซึ่งโครงการวิจัยนี้ได้รับทุนสนับสนุนวิจัยด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ทุนสนับสนุนงานพื้นฐานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนานักวิจัยรุ่นใหม่ให้มีความเชี่ยวชาญด้านความหลากหลายทางชีวภาพของจุลินทรีย์ในประเทศไทย และการจัดทำฐานข้อมูลจุลินทรีย์ที่มีศักยภาพด้านอุตสาหกรรมการเกษตรและอาหาร ดอกเตอร์พันนิดาขุนนามวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาจุลชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กล่าวว่าทีมนักวิจัยทั้งสามคนได้ศึกษาความหลากหลายของยีสต์บนผิวใบสับปะรดและนำยีสต์ที่แยกได้มาค้นหาสายพันธุ์ที่มีศักยภาพสำหรับใช้ประโยชน์ในอุตสาหกรรมการเกษตรและอาหาร สาเหตุที่เลือกแยกยีสต์จากผิวใบสับปะรดเนื่องจากคาดว่าใบสับปะรดซึ่งมีความเป็นกรดเล็กน้อยเป็นแหล่งที่มีสารอาหารและมีสภาวะที่เหมาะสมต่อการเจริญของยีสต์และยีสต์ที่สามารถเจริญบนใบสับปะรดได้น่าจะมีศักยภาพในการผลิตสารที่สำคัญที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเกษตรและอาหารต่อไป โดยลงพื้นที่สำรวจและเก็บตัวอย่างยีสต์บนผิวใบสับปะรดที่อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงและอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีโดยแยกได้ยีสต์จำนวนมากและกำหนดรหัสสายพันธุ์ของยีสต์ที่แยกกันไป เมื่อนำมาระบุชนิดโดยอนุกรมวิธานระดับโมเลกุลด้วยการวิเคราะห์ลำดับนิวคลีโอไทด์ของยีนสำหรับการจำแนกยีสต์พบว่ามียีสต์สี่สายพันธุ์มีลำดับนิวคลีโอไทด์ของยีนสำหรับการจำแนกยีสต์ไม่ตรงกับของยีสต์ชนิดใดๆที่รู้จักแล้วทั่วโลก และเมื่อนำยีสต์ทั้งสี่สายพันธุ์มาศึกษาเพิ่มเติมตามหลักการของอนุกรมวิธานฟอลิฟาสิกซึ่งประกอบด้วยการศึกษาลักษณะของรูปร่างชีวเคมีและสรีรวิทยา และการวิเคราะห์ลำดับนิวคลีโอไทด์ของยีนบางยีนเพิ่มเติมพร้อมทั้งวิเคราะห์ความสัมพันธ์ทางวิวัฒนาการของยีสต์ที่ค้นพบร่วมกับยีสต์ชนิดที่รู้จักแล้วที่ใกล้เคียง สรุปได้ว่ายีสต์สายพันธุ์ ดี เอ็ม เค ยู พี เอ แอล หนึ่งแปดหก และ ดี เอ็ม เค ยู พี เอ แอล หนึ่งแปดเจ็ด เป็นยีสต์ชนิดเดียวกัน และเป็นยีสต์สกุลใหม่และชนิดใหม่ของโลก จึงตั้งชื่อสกุลใหม่ว่าซาวิทิล่า เพื่อให้เกียรติแก่ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สาวิตรีลิ่มทอง ผู้เชี่ยวชาญด้านอนุกรมวิธานยีสต์ในระดับโลก และด้านความหลากหลายและเทคโนโลยีชีวภาพยีสต์ในประเทศไทย และตั้งชื่อสปีชีส์ใหม่ว่าซาวิทิล่า เนื่องจากยีสต์ชนิดใหม่นี้ค้นพบครั้งแรกที่จังหวัดพัทลุง ส่วนสายพันธุ์ ดี เอ็ม เค ยู พี แอล สิบแปด และ ดี เอ็ม เค ยู พี แอล สามสิบเก้า เป็นยีสต์ชนิดเดียวกัน และเป็นยีสต์ชนิดใหม่ของโลก จึงตั้งชื่อสปีชีส์ใหม่นี้ว่า กอฟิลไซมาสยาเมนซิส โดยคำว่าสยามเป็นชื่อเดิมของประเทศไทย ต้องการบ่งบอกว่าชนิดใหม่นี้ค้นพบครั้งแรกที่ประเทศไทย โดยการค้นพบยีสต์สกุลใหม่หนึ่งสกุล และชนิดใหม่สองสกุลนี้ โดยการค้นพบยีสต์สกุลใหม่หนึ่งสกุลและชนิดใหม่สองชนิดได้ตีพิมพ์ในวารสารวิชาการระดับนานาชาติเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ดอกเตอร์พนิดากล่าวเพิ่มเติมว่าโครงการวิจัยนี้นอกจากจะศึกษาความหลากหลายของยีสต์แล้ว ยังมุ่งเน้นการค้นหายีสต์สายพันธุ์ที่มีศักยภาพในการผลิตแคโรทีนอยด์เพื่อนำไปใช้ในอุตสาหกรรมอาหารและการผลิตสารอินทรีย์ระเหยง่ายที่มีฤทธิ์ยับยั้งการก่อโรคเพื่อใช้ควบคุมโรคพืชแทนการใช้สารเคมีทางการเกษตร จากการค้นพบยีสต์ชนิดใหม่นี้สนับสนุนว่าประเทศไทยมีความหลากหลายทางชีวภาพ ยีสต์ที่พบในประเทศไทยเหล่านี้เป็นทรัพยากรจุลินทรีย์ที่มีศักยภาพสำหรับการนำไปใช้ประโยชน์ทางด้านการเกษตรและอาหาร โดยข้อมูลเหล่านี้จะนำไปสู่การจัดการทรัพยากรที่มีอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน นอกจากนั้นการเก็บรักษาเชื้อยีสต์เหล่านี้ไว้ในคลังทรัพยากรจุลินทรีย์จะเพิ่มโอกาสให้นักวิจัยนำไปศึกษาศักยภาพในด้านต่างๆ เพื่อใช้ประโยชน์ด้านอื่นๆต่อไป จึงถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญของนักวิจัยที่จะมีโอกาสในการค้นพบยีสต์ที่มีศักยภาพที่จะนำมาต่อยอดในการสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาและส่งเสริมเกษตรกรไทย และนำไปต่อยอดเพื่อยกระดับงานวิจัยในระดับอุตสาหกรรม ที่สามารถผลักดันให้ประเทศชาติเข้าสู่การพัฒนาเชิงเศรษฐกิจฐานชีวภาพและการเกษตรได้